สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับรายการ Smile Dental Studio กันอีกแล้วนะคะ อาทิตย์นี้เราอยู่กันที่ Smile Dental Studio สาขา Dadfa ที่ซอยลาซาล สามสิบสาม กับคุณพี่หมอมุกค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องคิตตี้ เจอกันอีกแล้วนะคะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาตอบคำถามที่ทางบ้าน Request มาเพิ่มขึ้นนะคะ เกี่ยวกับการอุดฟันค่ะ การอุดฟันคืออะไรคะ แล้วใช้วัสดุที่อุดเป็นแบบไหนบ้างคะ
ค่ะ การอุดฟันนะคะก็คือการอุดแต่งเติมซ่อมแซมฟันเนื้อฟันที่คนไข้อาจจะสูญเสียไปเนาะอาจจะเกิดจากฟันผุหรืออุบัติเหตุอะไรก็ตามนะคะที่ทำให้เนื้อฟันเราต้องถูกกรอออกไปค่ะโดยที่วัสดุอุดฟันเนี่ยนะคะหลักๆแล้วที่ใช้อุดกันในปัจจุบันนี้ก็จะมีอยู่สองประเภทนะคะเอ่อประเภทแรกคือ เรซินคอมโพสิตนะคะเป็นวัสดุอุดที่มีสีเหมือนกับฟันนะคะก็จะมีความสวยงามที่ใกล้เคียงกับฟันธรรมชาติค่ะส่วนวัสดุอุดที่สองนะคะก็คือวัสดุอุดอมัลกัมนะคะที่ใช้อุดฟันสีก็จะเป็นสีเงินเงินนะคะคล้ายๆกับโลหะค่ะ ซึ่งวัสดุอุดทั้งสองตัวนี้นะคะก็ความแข็งแรงเนี่ยเอ่อคนไข้อาจจะชอบคิดว่าถ้าอุดเป็นวัสดุอุดสีเงินจะมีความแข็งแรงที่มากกว่าแต่ว่าที่จริงแล้วในปัจจุบันนี้นะคะก็ได้มีการพัฒนาทางเทคโนโลยีที่ช่วยสามารถปรับปรุงความแข็งแรงของวัสดุเรซินคอมโพสิตให้มีความแข็งแรงที่อาจจะพูดได้ว่าเทียบเท่ากับวัสดุอุดอมัลกัมหรือวัสดุอุดสีเงินแล้วนะคะในปัจจุบัน
อืม แล้วหลังอุดฟันมีอาการเสียวฟันเวลาเคี้ยวนี่ปกติไหมคะคุณหมอ
ก็ภายหลังจากการอุดฟันนะคะอาจจะเกิดอาการเสียวฟันได้นะคะเราเราต้องดูด้วยอะค่ะว่าเสียวเนี่ยคือเสียวยังไงเสียวตอนไหนเสียวตอนเคี้ยวหรือว่าเสียวตอนอยู่เฉยๆก็เสียวหรือว่าเสียวตอนเวลาทานน้ำเย็นหรือว่าของร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าเสียวตอนที่เวลาคนไข้อะเป็น action ที่กัดหรือว่าบดเคี้ยวลงมานะคะอันกรณีก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเอ่อวัสดุที่อุดเนี่ยสูง เกินไปนิดนึงหรือว่ายังแบบคนไข้อาจจะยังไม่คุ้นชินกับวัสดุอุดฟันที่อุดไปใหม่นะคะก็เพื่อความชัวร์เนี่ยก็หมอก็อยากจะแนะนำให้คนไข้เนี่ยกลับไปพบกับคุณหมอที่อุดให้เพื่อเป็นการเช็คอีกทีนึงนะคะ
ใช่ที่เพิ่งไปอุดฟันมาเสร็จนะคะ แต่กลับบ้านไปแล้วปวดมากๆ ควรทำยังไงดีคะ แล้วสาเหตุอาจจะเกิดจากอะไรได้บ้างคะ
อืม
เป็นเพราะที่อุดฟันหรือเปล่า หรือว่ามีปัญหาอะไรอย่างอื่นหรือเปล่าคะ
ค่ะก็เออจากประสบการณ์ที่หมอทำงานมานะคะหมอก็เคยเจอในบางกรณีค่ะที่คนไข้เคยไปอุดฟันมาแล้วเนาะแต่ว่าภายหลังจากการอุดฟันอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีอาการปวดซึ่งอาการปวดที่เนี้ยจะต่างกับการเสียวฟันนะคะจะเป็นปวดแบบเอออาจจะปวดตุ๊บๆหน่วงๆอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะเวลานอนตอนกลางคืนอย่างเงี้ยจะยิ่งปวดหนักเลยแบบบางในบางเคสเนี่ยปวดไม่ไหวถึงขั้นต้องทานยาแก้ปวดเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามีอาการอย่างนี้ก็แนะนำว่าให้รีบกลับมาพบคุณหมอนะคะเพราะว่าเอ่ออาจจะเป็นไปได้ว่าในบางเคสอะค่ะเอ่อฟันที่ผุเนี่ยอาจจะผุลึกจนถึงโพรงประสาทฟันแล้วการรักษาด้วยการอุดฟันเนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอเนาะคนไข้ต้องกลับมาเพื่อให้คุณหมอเอ็กซเรย์เช็คดูสภาพเอ่อปลายรากฟันนะคะว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพื่อที่อาจจะต้องทำการรักษารากฟันต่อไปค่ะ
อืม ค่ะ แล้วอุดฟันอยู่ได้นานไหมคะ ถึงปีไหมคะ
อ๋อวัสดุอุดฟันเนี่ยก็อันนี้ตอบยากเนอะว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหนแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วนะคะถ้าเกิดว่าเราสามารถดูแลรักษาเอ่อวัสดุอุดฟันที่เราอุดเข้าไปเนี่ยได้อย่างถูกวิธีนะคะถูกต้องตามหลักทุกอย่างเนี่ยก็จะอยู่ได้เอ่อสิบปีหรืออาจจะมากกว่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าคนไข้ดูแลรักษาได้ไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะก็ มันก็ยังสามารถปลูกเพิ่มได้เหมือนกันนะคะบริเวณเนื้อฟันที่ติดกับวัสดุอุดเนี่ยถ้าถามว่าทำยังไงเราถึงจะรู้ว่าตอนนี้วัสดุอุดของเรามีปัญหาแล้วก็คือทางที่ดีเลยนะคะหมอแนะนำให้คนไข้เนี่ยต้องไปตรวจพบกับคุณหมอเป็นประจำทุกหกเดือนนะคะเพราะว่าทุกครั้งที่เราไปพบคุณหมอเนี่ยคุณหมอก็จะตรวจเช็ควัสดุอุดฟันของเราทุกตำแหน่งในช่องปากเลยค่ะว่ายังอยู่ในสภาพที่ดีไหมหรือว่าซี่ไหนมีปัญหาอะไรต้องแก้หรือว่าต้องอุดใหม่หรือเปล่าหรือว่าสองเนี่ยก็คืออาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดคนไข้มีอาการเอ่อเสียวโดยเฉพาะเสียวเวลาเคี้ยวหรือเวลากัดหรือว่าเวลาที่มีเศษอาหารไปอุดแน่นๆตรงบริเวณซอกฟันอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งที่บอกได้ว่าเออวัสดุอุดฟันซี่ในซี่เนี้ยของคนไข้นั้นอาจจะมีปัญหาได้ก็แนะนำให้มาพบคุณหมอดีกว่านะคะ
ก็วันนี้คุณพี่หมอมุกก็ได้ตอบคำถามเรื่องอุดฟันไปซะจนหายสงสัยแล้วนะคะ และถ้าผู้ชมทางบ้านสนใจที่จะมาอุดฟัน ก็มาตามลิงก์นี้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนัดที่จะมาอุดฟันกับคุณหมอมุกได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้รายการ Smile Dental Studio ก็ได้จบลง เจอกันใหม่ในรายการหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ